เปิดบ้านต้นหอม ศกุนตลาไม่พร้อมรับตั้งแต่มีลูกทำให้ต้องเลิก ย้อนอดีตความรักของต้นหอมเพราะตนเองนั้นต้องเลี้ยงลูกน้อยส่งผลให้ความสัมพันธ์ไม่เหมือนเดิมบอกไปแล้วครับว่าเรามีการคุยกันอย่างจริงจังว่าจะเอายังไงกับชีวิตต่อดีซึ่งผมก็ยังยืนยันว่าผมยังอยู่ผมไม่ได้ไปไหนจริงๆแล้วน้องมีผลต่อความสัมพันธ์ใหม่ก็มีนะเพราะว่าปกติเรามีเวลาให้กันแต่พอน้องมาแทบจะไม่มีเวลาให้กันเลยก็ค่อนข้างที่จะห่างแต่ผมบอกกับเขาว่าไม่เป็นไรอยู่ได้เพราะน้องยังเด็กน้องยังช่วยเหลือตัวเองไม่ได้และผมก็โอเควุฒิภาวะไม่ใช่เลยความใจร้อนของผมอีกบางทีน้องร้องเยอะร้องทำไมร้องอะไรเนี่ยมันเข้าใจแต่พอหลังๆมาผมก็รู้สึกปรับตัวเริ่มอยู่กับน้องได้แต่ยังไม่ 100% ซึ่งผมก็รู้เอาไว้ว่า ถ้าผมมีลูกขึ้นมาผมจะเป็นยังไงซึ่งในตอนนี้ถ้าถามกลับไปว่ากลัวกันมีลูกไหมนั้นเอาจริงๆผมก็ไม่พร้อมที่จะมีเพราะว่าวุฒิภาวะของผมยังไม่ได้ความมั่นคงก็ยังไม่มีและก็ไม่รู้ว่าถ้าผมมีขึ้นมาผมจะสามารถเลี้ยงได้ดีหรือเปล่าแต่ต่อมาได้เปิดใจครั้งแรกถึงกับความสัมพันธ์ซันประชากรสถานะในตอนนี้ได้ยุติความสัมพันธ์มันมีเหตุผลทำให้ไปต่อไม่ได้ซึ่งชีวิตเราไม่ได้สำคัญกว่าว่าจะล้มกี่ครั้งถามถึงมือที่3ต้นหอมกล่าวไว้ว่าไม่อยากพูดถึงใครแต่สำหรับหอมไม่มีเรื่องส่วนตัวของซันก็ต้องไปถามเขาเองไม่อยากตอบแทนคนอื่นหอมต้องใช้เวลาทำใจในเดือนกว่าและอยากใช้ชีวิตอย่างมีความสุขไม่มีอะไรคาใจหอมไม่ได้มาเพื่อต้องขุดคุยใครทำอะไรหากเจอกันก็ทักกันหรือไม่ต้นหอมกล่าวว่าเห็นกันก็ทักกันไม่เห็นก็ไม่ทักเพียงเท่านั้นค่ะ